สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ แนวทางพิเศษสำหรับแอดมินนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแนวทางตปทนะคะ วันนี้แอดมินคิดมาฝากนะคะ หลายท่านขอไม่ว่าจะเป็นทางหน้า YouTube หรือหน้า Facebook นะคะ วันนี้แอดมินเอามาฝากละกันนะคะ ก็เป็นสูตรคำนวณนะคะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็ตำลาวตำน้อยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางของเด็กสังขะนะคะ แล้วก็ของแอดมินนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะคะ แอดมินก็คำนวณตามเทคนิคเท่านั้น ย้ำว่าสูตรมีเข้าและมีหลุดนะคะทำไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น วันนี้นะคะ แอดมินก็จะมาพบทุกท่านนะคะ ในตอนดึกนะคะ ประมาณ 3-4 ทุ่มนะคะ เหมือนเดิมน่าจะ 4 ทุ่มนะคะ ค่ำคืนนี้แนวทางไทยนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของแอดทูคนฝั่งซ้าย แล้วก็ของ CEO นะคะ คืนนี้เจอกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้ยังไงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอให้ตำลาวครกแตกเลยนะคะ แตกแบบกระจุยกระจายเลยนะคะ วันนี้รับทรัพย์กันทั่วหน้าค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ